สวัสดีครับ พบกับนายลูคัสกันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนคอมโบของ acanist นะครับ แบบ คอมโบแบบใช้เกจน้อยสุดนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมสอนคอมโบในการ มาเป้าหมายนะครับ แล้วก็หันหลัง เห็นไหมครับ ผมไปเล่นจนชำนาญแล้วครับ จนเร็ว50ได้เห็นไหมครับ ทำไงก็ติดครับ ตอนนี้ผมมาสอนทริคนะครับ ว่าทำยังไงให้เกจไม่วันหมดเลยครับ เริ่มจาก เนี่ยครับ สังเกต การลุกเป้าหมายนะครับ ว่าเป้าหมายมันจะค่อยๆลุกขึ้นมาครับ แต่เราสามารถกดได้นะครับนี่ครับ เราไม่ต้องรีบกดนะครับ พอเป้าหมายจะลุกค่อยกดครับนี่ครับ เห็นไหมสังเกตเกจนะครับ เกจผมจะเต็มตลอดเวลานะครับ เห็นไหมครับ ลดหรือว่าลดก็ลดอย่างมากแค่2เกจหรือ3เกจนะครับ นี่ครับ ต้องรีบกดครับ ไม่ต้องรีบกดนะครับ กดช้าๆครับ นี่ครับ เกจไม่วันหมดเลยครับ เป็น Infinity Combo เลยครับ ถ้าเพื่อนๆมองไม่ทันลองดูนี่ครับ สังเกตว่าพอเป้าหมายจะลุกผมรีบกดเลยครับ ก็กดเนี่ยครับ ผมไม่ได้กดทันทีครับ เพื่อนบางคน ใจร้อนนะครับ เนี่ยครับ พอจะลุกผมกดเลยครับ เนี่ยครับ ก็คือการทำ Infinity Combo ก็คือความใจเย็นนะครับ ในการสังเกตเป้าหมายว่าเป้าหมายจะลุกตอนไหนนะครับ เนี่ยมีหลายคนทำอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับยังไม่ถึงพื้นกดเลยครับ เห็นไหมครับว่าเกจไปไวมากครับ เกจมันหมดไวมากครับแป๊บเดียวผมเหลือ11แล้ว แต่ถ้าเผื่อ เราใช้ทริคนี้นะครับ เป้าหมายลุกจะลุกค่อยๆกดนะครับ เกจได้วันหมดเลยครับ นี่ครับ จนตายครับ เพราะผมมี attack สูงด้วยนะครับ มันก็เลยคอมโบน้อยหน่อย เนี่ยครับ จะลุกค่อยกดนะครับ แต่พอจังหวะที่ ลุกรอบแรกเราต้องรีบกดนะครับ อย่างเงี้ยต้องรีบกดเลยครับ เพราะว่าพอจังหวะจะลุกแล้วมันจะลุกเร็วขึ้นนะครับทำให้เรากดไม่ทันครับ เนี่ยครับ สามารถประยุกต์กับ ท่า SD ได้นะเพราะว่า SD มัน เป้าหมายหลบไม่ได้อยู่แล้วครับ
เจ๋งมาก
เนี่ย เราไม่ต้องรีบกดครับใจเย็นๆนะครับ
สุดยอดไปเลย ไร้ปราณี
เนี่ยครับ เกรดไม่วันหมดเลยครับเกรด infinity ขึ้นอยู่กับความใจเย็นของเรานะครับ ถ้าใจเย็นมาก เนี่ยครับ พอจะลุกค่อยกดครับ
เจ๋งมาก
เมื่อกี้เห็นชัดเลยนะครับก็พอทุกคน พอจะลุกผมก็ถึงค่อยกดครับเนี่ยครับเนี่ย ครับ
เจ๋งมาก
อีกทีนะครับ แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับอีกทีนะครับ
เจ๋งมาก จัดไปสิ
เป็นไงบ้างครับกับทริคนี้ หลายคน คือหลายคนใจร้อนมากครับ ก็คือพอทำได้แล้วปุ๊บ
เจ๋งมาก
เนี่ยเป้าหมายยังไม่ทันจะถึงพื้นเลยครับก็กดแล้วครับ มันก็ได้เปรียบคือ
เจ๋งมาก
ถ้าเผื่อกดเร็วๆนะครับเป้าหมายถ้าเผื่อเป้าหมายมีชุด สตาร์ ชุดดาวตกหรือชุดอะไรเนี้ยครับ มันเป็นข้อดีก็คือ เป้าหมายไม่ถึงพื้นครับเป้าหมายก็จะดิ้นหลุดไม่ได้ครับ เพราะว่าชุดนี้ถ้าเผื่อล้มหรือถึงพื้นเมื่อไหร่จะสามารถกดได้ไงครับ อย่างเงี้ยครับ ทำให้คอมโบขาดตอนครับผมเข้าใจ แต่ถ้าเผื่อเรา กดอย่างเงี้ยครับมันจะเสียเกรดนะครับเห็นปะเสียเกรดโดยใช่เหตุเลยครับ
เจ๋งมาก ใส่ไม่ยั้ง
ผมก็กดได้ครับเนี่ย
สุดยอดไปเลย
ครับเกรดหมดแล้ว ก็คือการเลี้ยงเกรดก็คือต้องใจเย็นนะครับ เป้าหมายจะลุกค่อยกดครับ
เจ๋งมาก
ตอนแรกอาจจะไม่ชินหน่อยครับแต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆครับ
เจ๋งมาก
มันเป็นคอมโบที่มีประสิทธิภาพครับ เล่นได้จน ก็คือผมไปเล่น1-1มาครับ ผมไปสู้1-1มา ทำให้จนตายครับ ถือว่าค่อนข้างโกงมากครับถ้าเป้าหมายไม่ใส่หูแมวนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ไปลองกดกันดูได้นะครับ คอบโบ acanist เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ พอเข้าเกมมาแล้วปุ๊บอาทิตย์หนึ่ง หายหมดเลยครับไม่มีคนเล่นเลยครับผมก็งงมากเขาหนีไปเล่นเดททอยกันหมดครับเพราะว่าเดททอยมัน เกียมโกงมั้งครับ หนีไปเล่นเดททอยกันหมด อาคานี้ก็น้อยใจสิ ก็ขอจบ รีวิวเพียงเท่านี้ครับลองเอาไปเล่นกันดูครับกับพ่อมดลูกแก้วนะครับ โหดมากนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยขอบคุณครับ
เจ๋งมาก